โอ้ สวัสดีครับพบกับเสือตอนเช้าโอ้ยตาย มื้อที่สี่แล้วเนี่ย ฝนตกนะครับช่วงนี้โอ้ ไม่อยากเชียร์เลย สภาพอากาศครับทั้งทั้งฝนทั้งลม ฝนตกแล้วนะครับมื้อที่สี่แล้วนะ โอ้เรามาแล้วนะครับเก็บบักไม้นะ เก็บก็บ่ได้นะครับบ่ได้เงินนะ ตอนนี้ เหลือสิบเปอร์เซ็นต์ ในตีสามกำลังจะตีสี่ครับ โอ้ แล้วเก็บไม่ได้บ่ต้องเนาะ ไปขออนุญาตตามล่าบักไม้กัน เบิ่งวิวรถมา นะครับอ๋อบริษัทเถอะวะ นะครับ สภาพรถใหม่ๆทั้งนั้น ซ่อมแล้วซ่อมอีก เลยนักเลยนะ รวยรวย รวย สภาพรถ สวัสดีครับ ตอนนี้มาถึงป่าแล้วนะครับ วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ บ่ได้นับนะครับเก็บบักดำ แต่ตอนนี้ เปื้อนๆไว้น่าจะมา ตันสามตันสี่ โอ้ยมื้อนี้อากาศเย็นนะครับฝนนึกว่ามื้อเช้านี้ว่าฝนที่ตกแล้วบ่ตก อากาศเย็นนะครับอันนี้เป็นเสื้อกันหนาว เป็นเสื้อกันฝนก็ได้แต่บ่เคยกันได้ดอก นี่หาย่างมึงบากไหมครับตอนนี้อยู่ในป่าสวนห้าง หาเก็บในป่าสวนห้างนี่บ่ ไม่ได้นะครับ เมื่อวานนี้ได้อัน ฝนตกหนัก ได้ร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด ฝนตกฝนลมนะครับเสาร์ตั้งแต่บ่ายสอง มื้อนี้เป็นหวัดขึ้นมาทันทีเลย เอาซีนะผมมีพาผมมีพาไปเบื้องต้น มีพาเข้าไปดูป่าหมากไม้นะครับว่าจะมีป่ะ ไปครับไปขออนุญาตขึ้นไปกันเด้อ ตึ๊บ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 บังคับ มื้อนี้ก็ที่ย่างบ่ไกลเนี่ยแต่ก็ แต่ก็สิหนักเนี่ยเพราะมันเป็นมันเป็นภูหินนะครับ มันที่ย่างยาก ไปครับไป มันเป็นห่างๆใช่ไหมครับเราต้องเหมือนเราเล็มเลย ต้องได้เล็มอยู่แล้วเนี่ย ต้องเล็มนะครับ มีเป็นแบบ ต้นๆแก่นๆครับ แป๊บหนึ่ง อย่างไรหนึ่งนะ ขออนุญาตตักก่อนนะครับผมเดี๋ยวย่างไปหามุมดอกที่ไทยเบื้องนี้บรรยากาศ วิวครับ บนเขาดูนี่ เดี๋ยวที่พาย่างขึ้นไปข้างบนครับ สูงๆครับ งออยู่ไปย่างกันพูดละ ครับบรรยากาศสวยๆยามมื้อเช้า ขอให้เป็นแบบนี้เบิดมื้อนะครับที่ได้เต่าไม่ได้เบิดมื้อนะ ที่ได้เล็มให้มันฮอดร้อยนะครับ ไปครับไป ขออนุญาตนำก่อน นี่ครับ นั่นขึ้นไปต้นก็งามอยู่แต่บ่มีหมากปานใด ครับ เติมพลังนี่แหละครับพลังร้อยผม พลังร้อย ได้ไม่ลอยตัวละมือมีพลังนะครับพลังเพิ่ม โอเคเติมพลังละ ลุยกัน นี่ครับผม ตอนนี้ ลงมาเสียเปล่านะครับ ไม่มีผลไม้ ที่พอตักนะครับมีอยู่ไม่มีแต่ว่า มันมีแบบพอตักนะครับ ตักได้ที่ได้คนละคู่สองคู่ คนละคู่ เสียเวลานะครับ อ๋อไปหามาไหม ไปครับไป เดินทางกัน เบิ่งปลาไหมเฮาสิมีบ่มีนะครับ ไปเลี้ยงปลาเก่าดีกว่า เดี๋ยว ยังกำลังถอยกลับครับ ต่อกันนะครับ ปลาที่สาม โอ้ ครับงามท่าน กินที่ดู ไม่ไหวแล้ว เหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลย มึงครับ ขออนุญาตย่างไก่ โอ้ ไปขออนุญาตย่างต่อกัน ไปเจอกันวิวงามข้างบน ภูเขาที่สูงนะครับผม วิวสวยมาก สูงสุดนะครับ เอาเอา ครับ โอ้ยยังไกลเลย กิโลนึงอ่ะ โอ้ มาครับวันนี้ครับ สวยสวย ยามแบงไปที่แบงไหนละบาทเนี่ย ฮะ แบกแล้ว ไอ้ สู้สู้ แบกได้สบายใจ ขอหนึ่งร้อยพอ ลุยลุย งับทีมงานเสียงแรงแบบนี้เลยนะ เสร็จละ หายแล้ว ลมแรงมากนะครับ เจอป่าบอกแล้วหนึ่งป่าที่จะมีหนึ่งพุ่ม นะครับสวยๆลูกใหญ่ๆหนึ่งป่ามักจะมีหนึ่งพุ่มนะครับ ครับแมนหมดเลย มีป่าเดียวมีพุ่มเดียวด้วย บ่ได้ดกได้ดา นะครับตัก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  สองขาที่ดึงครับ สองขาที่ดึงครับ ว่ามันที่เปลี่ยนนะ สอดขาแค่วิธีการตัก ดึงดึงเสียง ได้ไว้ เดียวเปลี่ยน หลายครั้งนะครับตึ๊บ มันหลายมันตึ๊บ ว่ามีของกันบ้าง เปลี่ยนปะ เป็นไงครับ แหมพี่การตักนะครับผมไปไป ขออนุญาตเฝ้าไปตักก่อน เบิ่ง สอนสอนวิธีการตักปลาดก มันมาสอนวิธีการตักปลาดกคนไม่สั้นว่า นี่นะผม บรรยากาศ สอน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 ตักเอามรดกสอนตักเอามรดกสิเราทันไหม แล้วก็ย่างหนี บอกว่าเออโอเคเป็นแล้วเนาะมันที่วางสิละ ไอชิบหายเนาะ <laughs> มึงหัวมันรดครับมึงหัวมันรดต้องแมนเนาะ ที่สอนมาก่อนสอนผมไหมนะครับสอนคนไหม มาตักเนี่ยโอ้ นี่นะผมบรรยากาศบรรยากาศชมวิวชมวิวสวย นี่นะพูดหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มเงี้ยหน่อยมาตักผมดูเขาเอาน้องคนไปแล้วนะมึงเนี่ย <laughs> โอ้ลมเย็นเดียวเลยลมเย็นเดียว เอาละเดี๋ยว ปิดแล้ววะ นี่นะครับ หมักไหม้หมักไหม้เริ่มแตกแล้วนะครับผม มันมันมันถือฝนหลายนะครับ หมักไหม้มันถือฝนแล้วมันเริ่มแตกครับ เห็นปะ มันถือฝนหลายมันเริ่มแตกนะครับไม่ แตก แตกยังหลายนะครับ โอ้เซ็งเลยไม่แตกไปพูดนะครับ ครับ เรานั่งดูทีมงานแย่งผลไม้กันนะครับ เลื่อนมาต่อบ้างไหม นั่งนั่งไงเพื่อน เลื่อนกดไม่เลื่อนมาต่างไม่นะครับทีมงานเห็นไหม ไม่ได้ ไม่นะ ไม่ปล่อยพอแล้ว ทีมงานบ่ให้ได้นะครับแบ่งกันแบ่งกัน ดูแลกันไปดูแลกันไปนะครับ บรรยากาศตอนนี้ลมแห้งหลายครับ ต้นสนลมครับเบิ่งมืออื่นมืออื่นนี่ครับมืออื่น นี่คือรถนี่ครับ นี่เอาให้พอแล้วนี่เราค่ำแล้วนะครับ